สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel SP Story นะครับประกาศงานไลฟ์งานแต่งวันที่ 19 นี้นะครับก็คือวันนี้แหละนะ ดูฟรีหน้าเพจน้องซันเท่านั้น ไม่มีกลุ่มปิด ไม่เสียตังค์ไม่อะไรทั้งนั้นเลย ไม่เสียบัตรไม่ทั้งกรณีใดทั้งสิ้นนะครับ คือดูฟรีที่เพจน้องซันนะครับแอดมิน SP Story เนี่ยเขาก็นะย้ำชัดออกประกาศย้ำเตือนแฟนคลับที่เกี่ยวข้องกับทางรับชมบรรยากาศงานแต่งงานในวันที่ 19 ที่จะถึงก็คือวันนี้นะครับ เพื่อป้องกันความสับสนและมิจฉาชีพแอบอ้าง โดยมีรายละเอียดสำคัญดังนี้นะครับ ยันชัดไม่มีกลุ่มปิดไม่มีแน่นอนนะครับ ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างเสียตรงเสียตังค์ไม่มีการเก็บเงินหรือดึงเข้ากลุ่มลับใด ๆ ทั้งสิ้น แล้วก็ช่องทางรับชมละกันไลฟ์สดให้ชมฟรีที่เพจน้องซัน แบ่งเป็น 2 ช่วง คือเราไม่รู้ประเพณีของเขาว่าเขาแต่งแบบไหน คือช่วงเช้าเนี่ย8โมงอาจจะเป็นพิธีของการเปิดตัวหรือเปล่า หรือการมั่นหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ช่วงเช้า8โมงตรงเนาะแล้วก็ถึง 11โมง แล้วก็ต่อด้วยช่วงเย็น 18นาฬิกานะครับ6โมงไล่มาให้ฟังนะครับ ไล่มาให้ฟังใหม่นะ8โมงตอนเช้าต่อ 11โมงนะครับก่อนเที่ยงช่วงเย็นนะครับต่อ6โมงตรง 18นาฬิกานะครับ จนถึง 21.00 น นั่นก็คืออาจจะเป็น after party ก็ได้ เขาวางแผนกันเรียบร้อยนะครับ แฟนคลับเตรียมเลยนะ ตั้งหน้าตั้งตารอเลย แล้วก็แฟนคลับเตรียมเตือนตั้งหน้าเพจน้องซันรอดูความหวานแบบ หวานยิ่งกว่าอ้อยอะครับ ช่วงนี้อ้อยขึ้นเยอะเขาปลูกอ้อยกัน ยังไม่หวานเท่าคู่นี้เลยบอกเลยนะ ไม่ได้อวยนะครับ แต่ว่าเขาน่ารักจริงๆ เขาดูดีมากๆ รอดูความหวานแบบสดๆ ตามเวลาดังกล่าวได้เลยนะครับ ไม่มีกลุ่มปิดก็ถือว่าเจ๋งอะเนาะเขาก็บอกว่าอยากให้ทุกคนเห็นนะครับ แล้วก็ บางคนที่ไม่ชอบก็มีแต่เราไม่ขอพูดดีกว่า เพราะว่าพูดไปก็ ไร้สาระ นะ บางคนก็บอกว่าไม่ดูหรอกไม่อยากดูอ่ะก็เรื่องของคุณสิครับ ไม่มีใครไปบังคับให้คุณหันมาดู อะไรแบบนี้นะ เพราะยังไงคนบางคนเขาก็ รู้นะครับแล้วก็เข้าใจเพราะเขาไปสัมผัสมาแล้ว เขาไปสัมผัสมาแล้วว่าตัวจริงเป็นยังไง ส่วนบางคนก็ประมาณว่าเอารูปอวตารลงมา แล้วก็โพสต์ว่าทำอย่างกับนางเป็นนางเอกซุปตาเบอร์หนึ่งของไทย แต่งกับเซเลบไฮโซหนุ่มลูกเจ้าสัวอะไรอย่างนี้ ทำไมเหรอครับ ถ้าเกิดเขาเป็นอย่างนี้คุณจะไปดูเหรอ หรือยังไง แล้วถามว่าคนรวยกับคนจนเนี่ยแพรวๆเขาก็จะอยู่ในระดับแบบรวยกลางๆ ไม่ถึงกับรวยมากนะครับ เจ้าสัวคือคนดังนะของกินทุกอย่างอะไรเขาขายเขาทำธุรกิจ ถ้าเกิดว่าคุณจะมาอ้างว่า นางเอกซุปตาเบอร์หนึ่งทำอย่างกับเป็นดาราเบอร์หนึ่งเบอร์ใหญ่ เล่นใหญ่ใหญ่โต นะแต่งกับเซเลบไฮโซ ลูกเจ้าหนุ่มลูกเจ้าสัวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นคำเปรียบเทียบที่คุณคิดเอง คุณถึงโพสต์อะไรแบบนี้ออกมาทำให้คนอื่นเขามองใน คอมเมนต์ของคุณอ่ะเขามองว่าบางทีคุณต้องเปิดใจนะเงินมันไม่ใช่สิ่งสำคัญของชีวิตนะครับ เขามีเป็น ร้อยร้อยล้านนะแพรวๆเนี่ย เขาก็รู้จักใช้เงินแล้วก็รู้จักที่จะ จัดงาน ยังไงเพราะทุกคนช่วยกันเขามองที่ความสามัคคีความรักความอบอุ่นการเอาใจใส่ การเข้ามาเจอกันสวัสดีกันแล้วก็ พูดคุยสาทุกข์สุขดิบนะครับ เขาเป็นคนที่แบบไม่ยึดเหนี่ยวไม่ยึดติดกับอะไรพวกนี้ไม่งั้นเขาคงเครียดประสาทแดกไปแล้วคนบ้าอะไรโดนด่าได้ทุกวัน แต่ทำไมนางถึงรอดมาได้ทุกวันนี้แถมยังมีออร่าแล้วก็สวยขึ้นได้เพราะว่าหนึ่งเลยคือคนที่ไม่มีความรักเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าจริงๆน้องซันกับแพรวเนี่ยเขาหวานกันมากคุณไม่เห็นเหรอเดี๋ยวหวานเดี๋ยวจับตรงนู้นจับตรงนี้เดี๋ยวกอดเดี๋ยวหอม รักกันรักกันสุดยอดเลยนะครับอ่ะมันจะไปถูกต่อมหรือก็ไปโดนต่อมไอ้พวกขี้ฉาหรือยังไงก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าศิลปินที่รักของเราเนี่ยแต่งงานเป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายครับผมนะก็ถือว่าดีมากๆเพราะว่าจดทะเบียนสมรสแล้วแล้วก็คราวนี้นะครับแฟนคลับเขารู้เนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าแบบไม่พอใจโอ้ยแมงดามันจะมาเกาะกิน สารพัดครับนะ ใครมีแมงดาก็ช่วยเอามาให้แอดทีนะครับเพราะว่าชอบกินมากเพราะว่าเอาไปตำน้ำพริกอร่อยนะเอาไปตำน้ำพริกอร่อยมากๆกินกับผักสดนี่แหละนะครับพูดแล้วก็หิวเอง <laughs> นะครับหิวไม่ใช่ไม่หิวนะตอนนี้หิว หิวข้าวมากนะแต่ก็ต้อง มาวิเคราะห์ก่อนเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็จะเฉพาะในเพจใช่ไหมครับบางทีก็มาดูบ้านแดงบ้างก็ได้มาดูช่องของ หมอลำพาไปเพลินแอดดิวก็ได้นะครับเพราะว่า SP Story เนี่ยคือเขาประกาศชัดอยู่แล้วล่ะว่าไลฟ์งานแต่งวันที่19นี้คือดูฟรีหน้าเพจน้องซันเท่านั้นไม่มีกลุ่มปิดอ่ะชัดเจนหรือยังฮะชัดเจนหรือยังเดี๋ยวไปใส่ไฟเขาอีกนะ เดี๋ยวไปหาว่าเขากลุ่มปิดเก็บตังค์อีกนะ ฮะเข้าใจหรือยังคราวนี้เข้าใจแล้วก็ต้องย้ำอีกทีว่า SP Story ซันแพรวเนี่ยประกาศเลยว่างานไลฟ์แต่งงาน19คือดูฟรีแม่เดี๋ยวจะดูให้ตาฉ่ำเลยนะเริ่ม8โมงเช้านี่แหละพิธีเข้าทำบุญตักบาตรเดี๋ยวมีไลฟ์ละเข้าไปดูน้องซันเตรียมตัวเลยนะครับตอนนี้7โมง นะครับ ก็อ่ะขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกัน แล้วก็เดินทางอย่างปลอดภัย ใครไปร่วมงานก็เฮงๆกันไปนะครับ เดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงที่สุดเลยนะ แล้วก็ไปดูความสวยความหล่อของเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันว่าจะปังขนาดไหนนะครับนะก่อนหน้านี้เนี่ยนางก็ไปแบบฉายเดี่ยวเนาะที่ไหนอะที่สอดแจ้งที่เขาเล่นกับสอดแจ้งอะบุกอำเภอสตึกไปถึงนู่นเลยเนาะก็คือชื่นชมความสนุกไงแล้วก็ทุกคนก็แบบว่าพร้อมลุยม่วนยาวๆจนสว่างคาตานะครับ ใครที่เขาเห็นตัวจริงที่เขาอยู่ใกล้นะก็เขาจะรู้ดี เอวเคล็ดแน่นอนนะครับ งานนี้แม่จัดหนักให้หายคิดถึงนะนางก็เดินสาย on tour ไปตามตารางงาน schedule ของนางเนี่ยเยอะมากๆ หลังจากงานแต่งไม่รู้ว่านางจะพักงานไปถึงเมื่อไหร่เพราะว่าเดี๋ยวแว่วๆเห็นข่าวบอกว่าจะไปมาลดีฟนะครับจะไปต่างประเทศ ก็อ่ะว่ากันไปตามแผนที่วางไว้ดีที่สุดทำอะไรเป็นระบบทำอะไรเป็นการวางแผนเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับนะมันจะเป็นอะไรที่ดีต่อพวกท่านด้วยนะการวางแผนไว้เรียบร้อยนะครับอ่ะโอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับเฮงๆครับคู่บ่าวสาว สวัสดีครับ